พี่น้องเพิ่นก็เบิ่งคลิปหลายเด้
ครับ
เพิ่นก็จะได้โชคนำอยู่เด้
ถือก็ถืออยู่ร้อยร้อยคูณร้อยละ
โอ้ร้อยคูณร้อย
ก็เป็นบ่กล้าซื้อหลาย
อืมพอมีแฮงอยู่ซั่นเนาะ
เออพอมีแฮงอยู่
โอ้
เออ
ออกคลิปแรกปังเลยเนาะ
ครับ
อันนั้นอิหยังก็
เพราะว่า
พ่อปู่
เออ
พ่อปู่เขาฝันบอกติ
พอผู้เขาฝันบอก
บอกฮอดหกตัว
บอกหกตัว
ศูนย์ห้าห้า
ศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสอง
อ่า
โอ้บ่ถือก็จักสิว่าจังไดเนาะ
แมน
ตัวเดียวแม่นบ่
แมนถ้าคุณ
สวัสดีครับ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 
ต่อมาเป็น สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นจังไดเนาะที่ออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว
ถือบ่หันคือว่าที่พ่อปู่มาเข้าฝันมาเข้าฝันบอก ศูนย์ห้าห้ากับศูนย์หนึ่งสองเนาะ
ก็ ครับ
พี่น้องเพิ่นก็เบิ่งคลิปหลายเด้
ครับ
เพิ่นก็จะได้โชคนำอยู่เด้
ถือก็ถืออยู่ร้อยร้อยคูณร้อยละ
โอ้ร้อยคูณร้อย
ก็เป็นบ่กล้าซื้อหลาย
อืมพอมีแฮงอยู่ซั่นเนาะ
เออพอมีแฮงอยู่
โอ้
เออ
ออกคลิปแรกปังเลยเนาะ
ครับ
อันนั้นอิหยังก็
เพราะว่า
พ่อปู่
เออ
พ่อปู่เขาฝันบอกติ
พอผู้เขาฝันบอก
บอกฮอดหกตัว
บอกหกตัว
ศูนย์ห้าห้า
ศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสอง
อ่า
โอ้บ่ถือก็จักสิว่าจังไดเนาะ
แมน
ตัวเดียวแม่นบ่
แมนก็
หาหาซื้อลอตเตอรี่
หาซื้อลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่หาใบ
อ้อมบ้านอ้อมอำเภอ
เออ
ลอตเตอรี่จังหลายใบแม่นบ่
หลายใบซื้อหาหูใบแต่ว่ามันมันมันบ่เข้าลอตเตอรี่ไปนะ มันมัน
ซื้อถือแค่ถือแค่ไอ้บ่ได้ตัวกลับมันมันออกสองหนึ่ง
เออบ่ได้เออ เออออกสองหนึ่ง
ซื้อก็ซื้อ ศูนย์หนึ่งสองตรงๆเนาะ
เออศูนย์สองตรงมานี่
โอ้ยเสียดายเนาะ
เลขเลขไทยสามตัวกับ สี่ สี่สองหนึ่ง
อ่า
ของเขาเป็นสี่หนึ่งสองไปเนี่ยโอ้ยเลขพาไปหน่อยหนึ่ง
อ่า
เออ
ผ่านไปเบิดอันละแต้ม
แบน
เอางวดนี้
เออ วันนี้
รอเบิ่งที่เป็นจังไดมีความฝันตอนตอนงวดบ่
กะว่าท่านฝันช่วงนี้วันฝัน
บ่ทันฝันบ่
เออเดี๋ยวฝัน
เดี๋ยวฝันก่อนติ
เดี๋ยวฝันก่อนเดี๋ยวก็จะบอกว่าหามันบ่เข้าเป้าอีก
อืม ครับ
แต่มันกติ
ไปนอนอยู่ไสคือฝันดีแท้
นอนดูยันนี่แหล้ว
นอนอยู่บ้านน่ะติ
ครับ
อืมเป็นพ่อปู่
เออ
พ่อปู่
เป็นเป็นเสาจำเป็นเสาจำ
โอ้ พ่อนี่จะเป็นข้าวจ้ำ
เป็นเสาจำ
โอ้นี่ครับ
อืม
พ่ออ้มเป็นพ่อจ้ำ
เออพอจำ
พ่อจ้ำของหมู่บ้านเนาะเป็นพ่อจ้ำ
หมู่บ้านหมู่สิบสอง
ครับ
อืม
แล้วก็ปู่ก็เลยมาเข้าฝันบอก
อ่า
บอกฮอดหกตัวเนาะ
อืมบอกหกตัว
บอกหกตัว
อ่า
เสียดาย
เออ
เฮ็ดหยังเนี่ยเฮ็ดหยังเนี่ย
เก็บกับเขาครับ
เฮ็ดกับข้าวโอ้ยเป็นเฮ็ดกับข้าวเองที่เฮ็ดแข็งที่แกงอย่างนั้น
แกงแกงปลา
เอา
ปลากระแยง
กินปลาขะยงเอาเฮ็ดไปพร้อมคุยไปพร้อม
เออแกงปลากระแยงใส่
เฮ็ดไปพร้อม
ใส่บักบวบ
โอ้
แต่ว่าผู้หญิงเขา เขามีแขกเลยบ่ได้เฮ็ดเลยเลยเฮ็ดแทนเขาเพราะว่า
ครับ แม่บ้านมีแขกก็เลยมาเฮ็ดเอง
เดี๋ยวไม่เฮ็ดเองไม่เฮ็ดเอง
โอ้ ยดีแท้เนาะ
ไม่เฮ็ดเองเพราะว่า เขาไม่เฮ็ดเขาก็ต้องไปเรียกว่าอะไรต้องกินเขาก่อน กินแล้วกินกัน
ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเนาะติ
ครับเออไปยุ่งเทพเบิด
ลูกเต้าก็ไปอยู่ หาอยู่หากินข้างนอกเบิดเนาะ
หาอยู่หากินหาอยู่กินมีครอบครัวอยู่กรุงเทพ
เออ นี่หาเฮ็ดเองเลย
คือเขา เฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไรก็เขาเอง
นี่ครับกำลังตำพริก
อืม
แกงปลากระแยงใส่ ยอด
บักบวบ
มักฟัก
เออ
มักฟักเนาะ
นอนนี่นอนเอือ
ยอดบักอื้อยอดฟักทอง
เออ
ว้ายมันตาแซ่บแท้ละบัดทีนี้
เออ เออ
ถ้ากินข้าวพร้อมแล้วทีนี้
อีกอย่างเขาเขากินเราล้มกัน
แกงปลากระแยง
เออ
ปลากระแยงปลากดหน่อยบอกเคินนะ
นี่ปลาขยังเนี่ย
ใส่ โอ้นี่ปลากระแยงหน่อย
ขยังหน่อย
นะครับ
ซื้อมาจากมองบุญมอง อ่ามองมาประเข้านะ
อืม
ที่มือแค่นี้ไปมือนั่น
ครับ ที่ เฮ็ดแบบกินแบบบ้านๆอันนี้บักบวบเนี่ยเนาะ แกงบักบวบใส่ปลากระแยงนะครับ ยอดผุนฟักทอง
ดอกฟักทอง
ครับดอกฟักทองยอดบักอื้อ ครัวบ้านๆนะครับพี่น้องครัวบ้านๆนี่นะครับพี่น้องแบบบ้านนอกบ้านนอกเขา ครับ
แต่พอไปไหนเขาได้ก้อนนะ
อืม ครับ นี่นะครับเป็นเราอยู่เราอยู่ทวงนาเราอยู่นานะครับเบิ่งเถียงนาเรา เถียงนาหลังบักใหญ่ นะครับเถียงนาเสามันเสา เสาสิบแปดต้นมันติดเถียงนานี่ <laughs> อยู่ทงอยู่ทาอยู่ป่าอยู่โคกอยู่คอกงัวเราดินี่
ตามตัวเก่า
บ่ทันได้ฝัน
เออ
แม่นบ่
แมนมาก่อน
บ่ทันได้ฝันนี่มีเลขตัวใดก็ที่ให้พี่น้องเพิ่นตามอีก
เออเจ้า เอ๊ช่วงหลังได้บ้างฮะ
ฮะ
ช่วงอีกจักมือสองมือนี่แหละเรื่องไหน
มีตัวมักบ่ที่ให้พี่น้องตามตัวใดก่อน
ก็คิดอยู่คิดว่ามันจะเป็นเลขสิบเอ็ดได้บ่นะ
ฮะ
เลขหนึ่งหนึ่งไหม
เอา คือมาออกจ่อๆติว่าสิเนี่ย
จังว่ามัน คิดว่า มันจะเป็นหนึ่งหนึ่งเนี่ยคิดในใจอยู่
เป็นหนึ่งหนึ่ง
เออ
อืมเป็นหนึ่งหนึ่งมาติ
เออแมน อืม ห้าศูนย์
อันนี้ก็ไอ้หนึ่งหนึ่งน้ำ
หนึ่งหนึ่ง
อืมมีตัวใดอีกบ่
มีก็ไม่ใช่มือว่าคิดคิดเราเมื่อวานนี่เรียกว่าเมื่อคืนนี่ก็นอนฝันนอนบ่ค่อยหลับปานใด
อืม อืม เด้ คิดน้ำไอ้สองหนึ่งหลาย
กิน กินน้ำสองหนึ่ง
<laughs> ฮะ คิดน้ำสองหนึ่งหลายเด้
กินน้ำสองหนึ่ง
โอ้ถือคักถือแน่ออกคักออกแน่เนาะ
เออ กินน้ำสองหนึ่ง
นะครับ
ตาย หนึ่งห้า
อืม
ศูนย์ห้ากับศูนย์ห้าห้า
ตัวเก่านั่นบ่
เออตัวเก่า
ให้ตามเบิ้ง
เออตามมึง
หามันออกย้อนหลังเนาะ
แอน
เพราะว่า
อืม
ผีปูคนมาบอกศูนย์ห้าห้ากับศูนย์หนึ่งสองแต่มันก็ออกไปแล้วสองหนึ่ง
เออ เออ
ครับงวดนี้มักหนึ่งหนึ่ง
เออ
กับ ที่ตัวเก่า
ห้า
ห้าศูนย์ห้า
ศูนย์เออ
ห้าศูนย์ห้าตามด้วยพี่น้อง
อืม
ความฝันของ พ่อจำนะครับพ่อจำ พ่อจำเด้อพี่น้องบอกครั้งแรกก็ถือเลยสองหนึ่ง
อืม
นะครับ พอได้ห้องทองอยู่มันบ่
ก็ได้ของแต่ง ก็ได้ของแต่งอยู่
<laughs> ครับ เอาตัวใดบอกพี่น้องอีกตักเทือนนะ
ห้า ห้าศูนย์ห้า
ครับ
เออเราก็กับหนึ่งหนึ่ง
กับหนึ่งหนึ่ง
เออ
เอาเดี๋ยวเรามาตามอีกให้พ่อจ้ำฝันอีกทีหนึ่งกันเนาะ
เออเอาเอา
เอานะครับผมเดี๋ยวให้เราฝันก่อนเด้อพี่น้องเด้อจะค่อยมาถาม
ครับ
เราอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าวันนี้เราก็ มักเนาะ
ครับ
เป็นตัวเลขที่มักก่อน
อืม
ที่ชอบขึ้นบางที่ออกอีกมันบ่
แมน
หนึ่งหนึ่ง
เออ
กับห้าศูนย์ห้า
เออ
เอานะครับ
ครับ
เฮ็ดกับข้าวต่อตัวประเทศนี่
ครับกับต่อเออ
ถ่ายกินข้าวพร้อมแล้วทีนี้
อีกนี้เขาพร้อมกินข้าวน้ำกัน
แกงปลากระแยง
เออ
ปลากระแยงปลากดหน่อยบอกเขาเอิ้นนะ
มีปลาหยังเนี่ย
ใช่ โอ้นี่ปลากระแยงหน่อย
ปลาหยังหน่อย
นะครับ
ซื้อมาจากมองบุญมอง อ่ามองมาปลาข้าวนะ
อืม
ที่มือใจนี้ไปมือนั้น
ครับ พี่ เฮ็ดแบบกินแบบบ้านๆอันนี้บกบวบด้วยเนาะ แกงหมักบวบใส่ปลากระแยงนะครับ ยอดผุนฟักทอง
ดอกฟักทอง
ครับดอกฟักทองยอดบักอื้อ ครัวบ้านๆนะครับพี่น้องครัวบ้านๆนี่นะครับพี่น้องแบบบ้านนอกบ้านนอกเขา บ่ทันได้ฝัน
เออ
แม่นบ่
แม่นเอาก่อน
บ่ทันได้ฝันนี่มีเลขตัวใดก็ที่ให้พี่น้องเพิ่นตามอีก
เออเดี๋ยว เอ๊ช่วงหลังได้บ้างฮะ
ฮะ
ช่วงอีกจักมือสองมือนี่แหละเรื่องไหน
มีตัวมักบ่ที่ให้พี่น้องตามตัวใดก่อน
ก็คิดอยู่คิดว่ามันจะเป็นเลขสิบเอ็ดได้บ่น่ะ
ฮะ
เลขหนึ่งหนึ่งไหม
เอาคือมาออกจ่อๆติว่าที่เนี่ย
จังว่ามัน คิดว่า มันจะเป็นหนึ่งหนึ่งเนี่ยคิดในใจอยู่
เป็นหนึ่งหนึ่ง
เออ
อืมเป็นหนึ่งหนึ่งมาดิ
เออแมน อืม ห้า
อันนี้ก็ไอ้หนึ่งหนึ่งน้ำ
หนึ่งหนึ่ง
อืมมีตัวใดอีกบ่
มีก็ไม่ใช่มือว่าคิดคิดเราเมื่อวานนี่เรียกว่ามือขึ้นนี่ก็นอนฝันนอนบ่ค่อยหลับปานใด
อืม เด้ คิดน้ำไอ้สองหนึ่งหลาย
กิน กินน้ำสองหนึ่ง
<laughs> ฮะ คิดน้ำสองหนึ่งหลายเด้
กินน้ำสองหนึ่ง
โอ้ถือคักถือแน่ออกคักออกแน่เนาะ
เออ
เอาตัวใดบอกพี่น้องอีกตักเทือนนะ
ห้า ห้าศูนย์ห้า
ครับ
เออเราก็กับหนึ่งหนึ่ง
กับหนึ่งหนึ่ง
เออ
เอาเดี๋ยวเรามาตามอีกให้พ่อจ้ำฝันอีกทีหนึ่งกันเนาะ
เออเอาเอา
เอานะครับผมเดี๋ยวให้เราฝันก่อนเด้อพี่น้องเด้อจะค่อยมาถาม
ครับ
เราอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าวันนี้เราก็ มักเนาะ
ครับ
เป็นตัวเลขที่มักก่อน
อืม
ที่ชอบขึ้นบางที่ออกอีกมันบ่
แมน
หนึ่งหนึ่ง
เออ
กับห้าศูนย์ห้า
เออ
เอานะครับ
ครับ
เฮ็ดกับข้าวต่อตัวประเทศนี่
ครับกับต่อ
ครับผมเอาขอบคุณหลายครับผม
ครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม